จงสิงยิ่งทงสิงยิ่งสินทงหยุนสินกังสินกำสินเฮียงหวยสังเปียงนะโมเทียงหงไห่ไว้จู่เสียงจริงนะโมเทียงหงไห่ไว้จู่เสียงจริงนะโมเทียงหงไห่ไว้จู่เสียงจริงอิ่มเอียงหงเหี่ยวหยิกไว้จงหงหงโงเฮงหาเกียงควงตีเด็ดเหียงหวงสามไว้โยนเจงเหลี่ยมกุยหวงเสียวจีกืนหงเชี่ยตังหึงบักเต็กแช่กุงหงเชี่ยนำหึงหวยเต็กแช่กุงหงเชี่ยตองเอียงโคเต็กแช่กุงหงเชี่ยไซหึงยิมเต็กแช่กุงหงเชี่ยตังหึงจุยเต็กแช่กุงหงเชี่ยเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจงเฮียงเนียงเกาเสียงตีเงกวันไตเทียมจงสื่อเนียมเตียงท่อหมวกเกียพรไตปุยเสียงเพียงไตกาไหวจอเจเชียโคแอเกียวเจเสียสังเซเจงเสียงจื้อกาปุกลีเตเตปุกลีเซงเทียงเมียงกุยแช่จงเสกุยสิงสีกูอูจูเฮงช้างบุกีบุกมวยบุกทำบุกบวงบุกเหี่ยวบุกตายติงสีบ่อมวยบ่อสีส่งเสียงไห้บ่อสีหุยส่งเยี่ยวเสียสิมโกโหเตียนเจงกุยสิงจุ้ยหวยโตเปียปุกยางใจมูจีแอปุกโกเทียมอยู่ชื่อจีหวยตีเทียนเทียเสียตีเสียเตียเทียขับไทยจีเที่ยวหวมหวยจริงซิมกวงกีดหวงแกสีอังเลงจีเจียงเพียงเจียอีเหี่ยวกีเข่งจีเสียงบ่อหวยจีเที่ยวจีเจงเต่าหวยเสียงลี่ เทียงกังจีเลงนำโมไตชื่อไตปุยหกมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโกหูเหกวนไตเทียงจุงเฮียงเนียงเกาเสียงตีเงกวนไตเทียงจุงสื่อเนียงเตียงก็หมดแก่พวงไตปุยเสียงเพียงไตกาหวยจอเจเชียชอแอเจียวเจเสียสังแสเจงเสียงจื้อกาปุกลีเตเตปุกลีเสียงเทียงเมงกุยแสจูเสกุยจริงสีกูอูจูเฮงช้างผูกกีผูกควยผูกทำผูกบวงผูกเกี่ยวผูกตายติงสีบ่อหวยบ่อสีส่งเสียงไห้บ่อสีหุยส่งเยี่ยวเสียสินโกโหเตียนเจงหุยสิงจุ้ยหวยต่อเปียปุกยางใจมูจิงแก่ผู้กอเทียมอยู่ชื่อจีหวยจีเทียเจงเสียจีเสียเตียงเทียขาไข่จีเทียวหวงหวยจริงสิงกวงที่หวงแกสีอังเล่อีเจงเทียงเจียอีเหี่ยวกีเพงจีเซ็งบ่อหวยจีเพียวจีเจงเต่าหวยเซ็งลี่เทียงกับจีเลงนะโมไตชื่อไตบูโมมอไตเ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 สียจีเสียงโงเงกวนไตเทียงจงเฮียงเนียงเกาเสียงตีเงกวนไตเทียงจงสื่อเนียงติงท่อหมอกยาพวกไตปุยเสียงเทียงไกกาหวยจอเจเสียโซเอเจียเจเสียสังเซเจงเสียงจื้อกาปุกลีเตเตปุกลีเสียงเทียงเมียงกุยแสจูเสกุยจริงสีกูอูจูเฮงช้างปุกกีปุกมวยปุกคำปุกบวงปุกเกี่ยวปุกตายจริงสีบ่อหวยบ่อสีส่งเสียงไห้บ่อสีหุยส่งเยี่ยวเสียงสินโกโหเตียนเจงหุยสิงจุ้ยหวยต่อเปีย ผู้เกียงใจมุ่งตีแก่ถูกนอ
เทียม
อยู่จื้อตีหวยจีเทียเจนเสียตีเสียเตียเฮียนาใครตีเหี่ยวหัวมวยจริงซิมพวงตีพวงแกสี
อ่างเล
อีเจงเทียงเจียอีเหี่ยวจิตเฮงจีเส้งบ่อมวยจีเมียวจีเจงเต่าหอยเสงลี่เทียงกังจีเลงนามอไตชื่อไตบุญหกโมไตตีเตเตเสียงจีเสียงก็หุงเอกว่างไตเทียงจุงนามอไตชื่อไตปุยหกมอไตตีเตเตเสียงจีเสียงก็หุงเอกว่างไตเทียงจุงนามอไตชื่อไตปุยหกมอไตตีเตเตเสียงจีเสียงก็หุงเอกว่างไตเทียงจุงเงกว่างไตเทียงจุงมีที่กวางเทียงควงตรงเสียงหยัวเสียยี่จีเตเกกเต่าเฮงวางอีซือกาเตียงโหหวยอีสีตังตังเต็งเกกหลักโททางเทียงเทียงตึงหัวนามโมเตเต
เสียจูฮุกเสียงจุง
นามโมเตเตเสียจูเสียงจุงนามโมเตเตเสียจูเสียงจุง。